ถ้าต้องออกจากบ้านแล้วเลือกใช้ makeup ได้แค่หนึ่งชิ้นอยากจะเลือกชิ้นไหนคะ
เลือกขอเลือกเป็น
แต่ปัญหาหน้าเราไม่ได้มีแค่หนึ่งอย่าง
แบบว่า
ทรงมันเกิน
ชิ้นเดียวเท่านั้นชิ้นเดียวจะเลือกชิ้นไหนคะ
ขอเลือกเป็นลิปสติกแล้วกัน เพราะว่าลิปสติกสามารถทาทั้งปากแล้วก็ตาแก้มได้ถือว่าน่าจะรอดหน้าได้มีสีสันหน่อย
ถ้าเราเลือก makeup ได้แค่ชิ้นเดียวในการที่แต่งหน้าออกงานเราจะเลือกชิ้นไหนคะ
มาสคาร่าอย่างน้อยปัดคิ้วได้ แล้วก็ปากนี่ใส่แมสได้ น้อยเราเอาแค่แบบครึ่งหน้าแล้วแบบรอดพอ
จะเลือกอะไรคะ
ลิปสติกค่ะ ถ้าปากเรามันแดงหรือว่ามีสีมันจะดูเหมือนแบบเราตื่นแล้ว แต่ถ้าปากเราซีดอะยังไงยังไงมันก็จะดูเหมือนมันไม่ complete ค่ะ
ลิปสติกค่ะเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยค่ะ
ลิปสติกค่ะ แค่เติมแก้มแล้วก็ปากให้มันสดชื่นนิดหน่อยเราก็รอดแล้ว ทรงมันเกิน
บ้านเลือก makeup มาชิ้นเดียวซ่าขอเลือกเป็น blush ละกันเหมือนเลือดสูบฉีดอะไรเงี้ยให้มันมีความระรื่นมันจะดูแบบจะดูโทรมและดูป่วยค่ะ
ถ้าออกงานนะคะแล้วขอเลือกเป็นลิปสติกละกันค่ะ เพราะว่าแต่ว่าทุกคนก็ดูแลผิวหน้ากันอยู่แล้ว แต่ว่าลิปสติกก็จะช่วยทำให้แบบหน้าเราดูป๊อปขึ้นมาอีกก็สามารถออกงานได้โดยแบบไม่ต้องกังวล
ถ้าสมมติว่าเลือก makeup ได้แค่หนึ่งชิ้นในการออกงานด้วยแค่ชิ้นเดียวให้ชิ้นเดียวเท่านั้น ชิ้นเดียว
เลือกชิ้นสีแดง ทาแก้มได้ ทาปากได้ เป็นอายแชโดว์ก็ได้แฟชั่นสุด
ถ้าชิ้นเดียวอะค่ะเขาขอเลือกเป็นที่ปัดคิ้วแล้วกันค่ะ คือหน้าสดรู้สึกโอเคก็ถ้ามีคิ้วคือรอดค่ะ
ถ้าเลือกได้อยากเลือกอายไลเนอร์ค่ะ เป็นคนที่ขาดอายไลเนอร์ไม่ได้เลยค่ะ
เลือกลิปค่ะ เพราะว่าทำ 20 ดีค่ะ
แน่นอนว่าต้องเป็นลิปค่ะ เพราะว่าเวลาน้ำทาลิปสีอะไรคนจะชอบถามว่าน้ำชอบทาสีไหน
เป็นลิปนะคะ ทาปากได้แล้วก็ทาแก้มได้ด้วยแล้วแบบมีสีสันบนหน้านิดนึงค่ะ